พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ เจอแรงขายต่อเนื่องมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์ กดราคาจนร่วงหลุด 100 บาท ร่วงต่ำสุดในรอบเกือบ 4 เดือน ราคาหุ้นที่เราตามสืบในเช้าวันนี้ยังคงเปิดลบที่ 100 บาท ก่อนจะร่วงต่อลงไปแตะ 98 บาท 25 สตางค์ หรือปรับตัวลงไปกว่า 2% ส่วนทางกับภาพรวมดัชนีที่เคลื่อนไหวอยู่ในแดนบวก เราลองพูดถึงหุ้นบริษัท KCE Electronics จำกัดมหาชน หรือว่า KCE ทำธุรกิจผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ โดยมีผลิตภัณฑ์หลักก็คือ PCB ซึ่งเป็นชิ้นส่วนในคอมพิวเตอร์ ยานยนต์ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ราคาหุ้น KCE เป็นขาขึ้นมานาน และเพิ่งจะทำจุดสูงสุดตลอดกาลที่ 130 บาท เมื่อเดือนธันวาคมปีก่อน หลังจากที่ถูกนำเข้าคำนวณในดัชนี MSCI รอบล่าสุด ก่อนที่ราคาจะร่วงลงต่อเนื่องในช่วง 2 เดือนแรกของปีนี้ ผลการดำเนินงานของ KCE กำไรสุทธิเติบโตต่อเนื่องจาก 712 ล้านบาทในปี 55 พุ่งขึ้นมาเป็น 2,200 ล้านบาทในปี 58 ล่าสุด 9 เดือนแรกของปี 59 กำไรสุทธิกระโดดขึ้นมาถึง 2,300 ล้านบาท มากกว่าปี 58 ทั้งปี สัญญาณหุ้น KCE ที่มีแรงขายต่อเนื่องในช่วง 2 เดือนมานี้ สาเหตุหลักมาจากต้นทุนทองแดงเพิ่มขึ้นมาราว 20% ตั้งแต่เดือนตุลาคมปีก่อน อีกทั้งราคาหุ้นที่เทรดเกิน 120 บาท นับว่าเกินราคาพื้นฐานพอสมควร คำถามก็คือ ราคาหุ้นในปัจจุบันตอบรับต้นทุนที่เพิ่มขึ้นไปหมดแล้วหรือยัง ซึ่งถ้าพิจารณาจากบทวิเคราะห์ของบล.บัวหลวง ประเมินว่าต้นทุนที่เพิ่มขึ้นจะส่งผลกระทบต่อกำไรสุทธิในปีนี้สูงสุดที่ 8% ราคาพื้นฐานของ KCE เมื่อรวมผลกระทบของต้นทุนทองแดงที่เพิ่มขึ้นไปแล้ว จะอยู่ในช่วง 111-120 บาท นับว่ามีอัพไซด์จากราคาบนกระดาน ราว 13-22% เว้นเสียแต่ว่าจะยังมีปัจจัยลบอื่นที่ยังไม่เปิดเผยซ่อนอยู่ ส่วนสัญญาณทางเทคนิคเมื่อสืบจากนักวิเคราะห์โบรกธนชาติ วิชนันทธรรมบำรุง มองว่าสามารถเก็งกำไรเล่น rebound หุ้น KCE ได้ที่แนวรับ 97 บาท แนวต้าน 103 บาท แต่ถ้าหลุด 95 บาทให้ขายตัดขาดทุนทันที